มองหาบ้านสไตล์โมเดิร์นใกล้ชิดติดธรรมชาติ ที่อยู่ใจกลางเมือง แนะนำโครงการเซฟวันจังหวัดอยุธยาเลยค่ะ ในพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร พื้นที่ หกสิบ ตารางวา และยังแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจน และภายในบ้านก็ออกแบบให้ดูโล่งโปร่งสบาย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ภายนอกเป็นสวนรอบตัวบ้าน เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวกันบ้าง built-in อย่างสวยงาม มีเตาไฟฟ้าและที่เก็บของ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นประตูเปิดไปหลังบ้าน เดี๋ยวส้มโอจะพาไปดูห้องนอนกันบ้าง ซึ่งเป็นห้องขนาดเล็ก สามารถวางเตียงได้ ห้า ฟุต แล้วก็ยังมีห้องขนาดกลาง และภายในห้องก็ดูโล่งโปร่งสบายตา เขามีกระจกถึง สอง ด้าน เดี๋ยวส้มโอพาไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนี้สามารถวางเตียงได้ถึง หก ฟุต และยังมีกระจกรอบด้าน และเพดานก็ดีไซน์มาแบบยกสูง และเขายังมีห้องน้ำในตัวเลย และมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ชั้นนำที่ได้รับมาตรฐาน แบ่งโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจน ภายในบ้านก็ครบแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนอกบ้านกันบ้าง สามารถจัดสวนได้รอบบ้านเลยค่ะ หลังบ้านเขาจะมีก๊อกน้ำแล้วก็ปลั๊กไฟ และด้านขวามือก็จะเป็นแท้งน้ำ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งนึงก็ยังสามารถจัดสวนได้อีก และบรรยากาศหน้าบ้านก็จะเป็นวิวธรรมชาติ และยังใกล้วัดใหญ่ชัยมงคลเพียง สอง นาที เดินทางง่ายสะดวกมากทุกคน ก็ยังมีโรงเรียน โรงพยาบาล ตลาด และยังใกล้นิคมโรจนะ และหน้าปากซอยทางเข้าก็จะมีบิ๊กซีและเซเว่น เพียง ห้า นาทีถึงเซ็นทรัลอยุธยา คุ้มสุดคุ้มจองวันนี้เพียง ห้าพัน บาท และถ้าติดต่อมาตอนนี้มีส่วนลด สองแสน บาท ว้าวว้าวเอาอะไรมาไม่คุ้ม ใครสนใจรีบจองเลยนะคะ